สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะสวนบอนสีเล็กๆอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีครบเลยทั้งไม้เก่ากลางอะไรมามามาคละกันให้เลยนะคะพี่ๆทั้งบอนใบยาวบอนป้ายนะคะ ไม้กัดสีมีครบเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เปิดมาเจอ เขยสุพรรณ Channel อะไรยังไม่ได้กดติดตาม น้องฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็จะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชมคลิปแล้วชื่นชอบต้นไหนนะคะ สนใจอยากสั่งซื้อโทรได้เลยค่ะเบอร์เดิมนะคะศูนย์ เก้า แปดค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งน้องคิดเป็นแบบเหมาจ่ายให้ค่ะหกสิบบาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยนะคะมีรอบส่งให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะเว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นวันไหนส่งไม้ไม่ได้จะระบุวันที่ส่งให้ได้ชัดเจนให้ทราบอีกทีนึงและโปรโมชั่นแถมดินยังมีเหมือนเดิมนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สั่งซื้อบอนสีน้องแถมดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้งานให้กับทุกๆออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อบอนสีไปด้วยนะคะส่วนตรงนี้นะคะเป็นกระโจมอบบอนสีฝากด้วยค่ะพี่ๆนะคะหนึ่งเซตนะคะเซตละแปดสิบเก้าบาท พี่ๆจะได้กระมังขนาดสี่สิบเซนหนึ่งใบนะคะจุดศูนย์กลางสี่สิบเซนหนึ่งใบนะคะแล้วก็ลวดกลมแบบนี้นะคะน้องจะพันให้สำเร็จเลยนะคะหนึ่งเส้นลวดสูงสองเส้นถุงสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบค่ะ cable tie ครบเซตเลยนะคะให้นำไปประกอบเองได้เลยห้านาทีใช้งานได้ชุดละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งถึงสาม ชุดแรกนะคะค่าส่งห้าสิบห้าบาทชุดที่สี่ขึ้นไปน้องขอค่าส่งบวกเพิ่มห้าบาทนะคะโอนเงินนะคะไม่บวกเพิ่มเก็บปลายทางสำหรับกระโจมอบบอนสีน้องขอค่าขอเก็บค่าบริการเพิ่มยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะส่งแยกกันนะคะ สั่งกระโจมมาหนึ่งใบสั่งบอนสีหนึ่งต้นน้องแยกให้สองกล่องนะจ๊ะไม่ส่งรวมกันนะนะคะสนใจโทรสั่งซื้อได้เลย กันลมกันแมลงใช้ได้ดีค่ะสำหรับการพักฟื้นไม้นะคะพี่ๆไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีนะสำหรับกระโจมนะคะใบค่อนข้างใหญ่ค่ะถ้าใส่กระถางสี่ก็จะได้หลายใบหน่อยนะคะกระถางห้ากระถางหกกระถางแปดได้ไปจนถึงสิบ สิบสอง สิบสองก็ได้แต่ถ้าไม้ใหญ่จะไม่ไม่ดีแล้ว เพราะว่าไม้มันจะชนเนาะถ้าใส่กระถางสิบสองได้เนี่ยไม้ต้องใหญ่แล้วแหละใบใบอาจจะชนถุงใช่
คอมแพค เอาไซส์คอมแพคแถมนี้ให้ไม่ยาก
ใช่ไซส์น้อยๆอย่างเงี้ยค่ะไม้ต้นเล็กๆนะคะที่ต้องการ ใช้ความชื้นนะคะพักฟื้นไม้เนี่ยเหมาะเลยค่ะกระโจมใช้ได้ทุกอย่างนะมาเริ่มเลยค่ะ ที่น้องจะแบ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่อะไรดี เริ่มที่ต้นนี้แล้วกันเศรษฐีสุพรรณ แต่ของน้องนี่คือกัดสีแบบว่าจึ้งๆเลยนะ น้องเอาแบบว่าต้นกัดสีจึ้งๆให้เลย ไม้นอกตู้อยู่ในกระถางห้า ความสูงเศรษฐีสุพรรณเป็นไม้คอมแพคไม่ได้สูงมาก เป็นไม้ทรงคอมแพคนะคะ จะไม่ได้สูงมากนะ มีหน่อแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีกี่ต้น โอเค หนึ่งต้นแม่กับต้นหน่อนะคะ หนึ่งต้นแม่กับต้นหน่อ แล้วดูดูสีก่อนพี่ๆ อันนี้คือสีธรรมชาติ ไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นดู เลี้ยงให้ได้แบบนี้นะ เศรษฐีสุพรรณนะคะพี่ๆ กระถางห้า กระถางห้านิ้ว น้องขอที่ เท่าไหร่ สองร้อย ไม่เอาเอาร้อยเก้าสิบ
มีสองต้นนะ
อ่ะ สองต้น ต้นแม่ต้นลูกน้องให้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท น้องให้พี่ๆไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สำหรับเศรษฐีสุพรรณ กระถางห้านิ้ว กระสีสวยๆเลยนะ เอาต้นสวยๆไปเลยนะ ส่วนต้นนี้ค่ะเป็นเพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุมเป็นบอนใบกลมป้ายนะคะ ตรงนี้ฟอร์มสวยๆอยู่ในกระถางหกค่ะ เพชรบ้านปทุมก็ไม่ใช่ไม้ใหญ่นะคะ เป็นทรงคอมแพคเหมือนกัน ต้นนี้เชื้อดีค่ะ ป้ายสวยไม่มีหลุดนะคะ ป้ายสวยแทบไม่มีหลุดเลยค่ะพี่ๆนะ ดูนี่ยิ่งต้นนี้ยิ่งป้ายแบบดู สวยมาก พื้นแดงป้ายเขียวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบอนพื้นแดงป้ายเขียวนะคะ เพชรบ้านปทุมให้ดูสีจากสะดือนะ พื้นสีสะดือเป็นสีอะไรนะคะ แล้วป้ายสีอะไรมาให้ยึดตรงนี้เป็นพื้นแดงป้ายเขียวนะคะ เนี่ยเห็นปะยึดจากสะดือ พื้นแดงป้ายเขียวนะคะ ใบใหม่ต้นนี้เหมือนจะป้ายทั้งใบ <laughs> เหมือนจะป้ายทั้งใบเลยนะคะ น้องมีแบ่งสองต้นสำหรับเพชรบ้านปทุมนะคะ ขนาดใกล้เคียงกันทั้งสองต้น พี่ๆเลือกได้ค่ะ อ่ะ น้องระบุต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่สอง ล้นกระถางหกแล้วนะคะ อันนี้เอาจริงๆไปเลี้ยงอีกสักแป๊บหนึ่ง up size ลงแปดได้เลย หรือว่าขนาดนี้ก็ลงแปดได้แล้วเนาะ เนี่ยมันล้นกระถางหกไปแล้วอะนะลงแปดได้แล้วนะคะ มีแบ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็สองเพชรบ้านปทุมป้ายสวยฟอร์มสวยทั้งคู่ค่ะ ฟอร์มสวยทั้งคู่เลย เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาท กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับเพชรบ้านปทุมหน้าสวยๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยจ้ะต้นนี้ค่ะพี่ๆต้นนี้มีนามว่าเยี่ยมตะวันนะคะ พื้นเขียวกระดูกดำป้ายแดงนะคะ พื้นเขียวกระดูกดำป้ายแดงนี่ อันนี้คือกัดแดงด้วยแล้วก็ป้ายแดงด้วยนะพี่ๆดูสังเกตดีๆนะเห็นปะอันนี้คือป้ายนะ มุมนี้คือป้ายแล้วก็กัดสีแดงแต่กับกระดูกเออสะดือดำกระดูกเขียว คือบอกไม่ถูกเลย <laughs> เรียกไม่ถูก
เขาเรียกพล่าเขาเป็นเม็ดทรายอ่า
พลาอ่าอ่าอ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใบนี้จะชัดเลยเห็นไหมเนี่ยป้ายนะคะนะอ่าน้องอยู่ในกระถางห้านะคะ
หินทราย
จำชื่อไม่ได้ละอะไรวะ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เองเยี่ยมตะวันนะคะ
เยี่ยมตะวัน
เยี่ยมตะวันกระถางห้าป้ายสวยๆน้องให้ที่สองร้อยบาทพอวันนี้เอาไปราคาเบาๆนะคะอย่าลืมนะสั่งบอนสีแถมดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้งานทุกๆออเดอร์เลยนะคะเยี่ยมตะวันต้นนี้ป้ายสวยจริงๆนะคะเนี่ยจะป้ายเล็กป้ายน้อยป้ายเยอะอะไรคือมีมาครบอะทุกใบนะคะแต่ป้ายสวยจริงนะเป็นไม้ทรงคอมแพคค่ะไม่สูงมากกระถางห้าความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเซนนะคะรวมกระถางด้วยเนาะต้นนี้น้องให้ที่สองร้อยบาทพอนะคะหน้าสวยๆเลยจ้าเยี่ยมตะวันค่ะมาที่ต้นนี้ค่ะ
แปดสิบบาท
สุรเสนเปรมปรีแม่สุรเสนอย่างเดียวนะคะพี่ๆ
พญาสุรเสน
สุรเสนพญาสุรเสนหรือหรือสุรเสนเนี่ยละอ่ะเนดูดูใบก่อน อันนี้ใบยังไม่เต็มวัยนะคะใบยังไม่เต็มวัย ดูความยาวของใบก่อน
ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซนได้นะคะแล้วกัดสีสวยมากตอนนี้เป็นฤดูที่ไม้กัดสีสวยจริงๆนะคะสุรเสนให้ดูก่อนนี่มีหูใต้ใบเป็นไง หูอื้อนะคะนี่เห็นปะ มีหูใต้ใบนะน้องอยู่ในกระถางห้าเป็นไม้นอกตู้นะคะแต่สามารถ up size ลงหกได้แล้วหรือจะไปแปดเลยก็ได้นะคะหรือจะไปแปดนิ้วเลยก็ได้นะคะแล้วก็สีสวยมากนะคะสุรเสนต้นนี้น้องให้ที่สองร้อยยี่สิบบาทขอยี่สิบนะคะให้เขาให้มีความต่างนิดนึงนะสำหรับสุรเสนนะคะบอนเก่าค่ะไม่ต้องถามถึงความถึกทนนะคะทนแน่นอนนะคะพี่ๆเลี้ยงได้ทุกสภาพอากาศต้นนี้เอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอค่ะ มาที่ต้นนี้กันต่อเลยเดี๋ยวให้ดูต้นโตก่อนนะคะแต่จริงๆต้นต้นโตต้นใหญ่กับต้นเล็กก็ไม่ได้ต่างกัน สักเท่าไหร่นะพี่ๆต้นนี้คือปิ่นปทุมนะคะบอนใบยาวยาวแบบยาวสวยนะนี่น้องให้ดูมุมนี้จะสวยกว่านี่เห็นปะ สวยมาก
โค้งเขียวโค้ง
โค้งแบบ อืมสวยจริงนะคะแล้วป้ายแบบพับๆเลยนะอันนี้คือต้นแม่พันธุ์ของน้องเองนะคะส่วนต้นที่แบ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> กระถางแปดเหมือนกันนะคะเอาเอาดูดูพี่ๆดูต้นแม่พันธุ์กับต้นที่น้องแบ่งไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะอ่ะ ดูต้นนี้ป้ายสวยไหมดูก่อนป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะจ๊ะใช่แล้วใบโค้งเหมือนกันเลย
ใบโค้ง
นี่เห็นไหม ปะฮับฮับแล้วก็ป้ายนี่ดูอันนี้ป้ายสวยอืมป้ายทุกใบนะคะพี่ๆกระถางแปดต้นนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาท นะคะเพชรบ้านปทุมนะคะ
อืมเป็นปทุม
อ๋อปิ่นปทุมขอโทษ <laughs> ปิ่นปทุมปิ่นปทุมขอโทษค่ะพี่พี่ปิ่นปทุมนะคะกระถางแปดนิ้วนะคะน้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นจ้ะนี่ให้ดูทุกมุมเลย สวยมากป้ายสวยๆเลยไม่มีหลุดนะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วพี่ๆไม่ต้องไป up size ละเลี้ยง เลี้ยงต่อในกระถางแปดได้ยาวๆเลยค่ะนี่อ่ะนี่ดูมุมนี้จะสวยกว่าแบ่งต้นนี้นะคะปิ่นปทุมนะใส่แม่พันธุ์ค่ะน้องขอที่สี่ร้อยบาทพอจ้ะ ต้นนี้ค่ะ เอกชัยค่ะพี่พี่เอกชัยไม้กัดแดงกระดูกขาวนะคะต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เล็กอยู่ในกระถางหกความสูงเกินสามสิบเซนแล้วนะคะน้องให้อยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนได้นะคะดูขนาดใบก่อนเห็นปะเนี่ยเนี่ยกระดูกมันเริ่มขาวแล้วนะมันคนละสีกันกับสีเบญจรงค์นะคะพี่พี่ไม่เหมือนกันนะกระดูกเขาจะค่อยๆไล่ขาวขึ้นตอนที่กัดสีเต็มฟอร์มแล้วนะคะเนี่ยเห็นปะเริ่มเริ่มเริ่มแดงมาแล้วนะอันนี้ฟอร์มสวยๆ อ่าเอกชัยต้นนี้อยู่ในกระถางหกไซส์แม่พันธุ์น้องขอที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะเอาไปที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทพอนะคะส่วนต้นนี้ อ่ะต้นนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะมนตากินนารากระถางห้านิ้วค่ะพี่ๆโอ้บอนใบยาวอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมมากเอาหน่อยยังยังไงดีเอายังไงดีจะให้เห็นความยาวของใบ เนี่ยนี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะ นี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะพี่ๆยังไม่เต็มฟอร์มนะยี่สิบกว่าเซนไปแล้วเกือบสามสิบเซนนะใบยาวเกือบสามสิบเซนแล้วใบหนาก้านแข็งมาก ใบหนาก้านแข็งอีกนิดนึงจะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนบอนพลาสติกอ่ะอืมเหมือนบอนพลาสติกอ่ะพี่ๆเหมือนของปลอมอ่ะพูดง่ายๆนะคะใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้ถึกทนทานมากอันนี้เป็นไม้หน่อนะคะสวยแล้วน้องถึงมาแบ่งนะคะพี่ๆมนตากินนาราหรืออ่าต้นกำเนิดมาจากมนอ่าปีกกินนารีแผงนะคะเนี่ยสูงเกือบ สูงเกือบหกสิบเซนได้นะต้นเนี้ยหน่อสวย น้องให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทพอวันนี้ให้ราคาเบาหวิวเลยนะคะมนตากินนาราเอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทพอจ้ะเท่าเฝ้าเรือนไซส์แม่พันธุ์กระถางห้าค่ะพี่ๆความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนละ ให้ดูขนาดใบก่อน นี่ใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะไม่ใช่ต้นเล็กนะคะวันนี้น้องให้ราคาพิเศษสำหรับผู้เฒ่าเฝ้าเรือนหน้าสวยๆเอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอ เอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอค่ะดู ให้ดูฟอร์มไม้ก่อนนะกัดสีสวยๆเลยลายลายขึ้นชัดแล้วนะคะนี่ให้ดูเห็นปะ สวยงามมากเอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอจ้า นี่น้องคัดไม้กัดหน้าสีสวยๆมาทางนั้นเลยนะพี่ๆต้นนี้คือรณพักนะคะหน้าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนะคะรณพักต้นนี้อยู่ในกระถางห้า อันเนี้ย ไม้ยุบไปแล้วรอบหนึ่งแล้วงอกมาใหม่นะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจว่ามีหัวหรือยังนะแต่เป็นไม้นอกตู้เลยคือบางต้นเนี่ยปล่อยให้มันยุบไปตามธรรมชาติไม่ได้ทำอะไรมันนะคะพอถึงเวลามันแตกใบใหม่ขึ้นมาเพราะว่าบอนสีตายยากมากพอถึงเวลามันแตกใบใหม่ขึ้นมาสีมันจะสวยขึ้นมาเลยนะคะและยิ่งช่วงเนี้ยอากาศเย็นๆเนี่ยคือแบบสีสวยมากนะคะรณพักต้นนี้น้องให้ที่สองร้อย ยี่สิบอ่ะ หน้าสวยๆขอความหน้าสวยของน้องและกันอยู่ในกระถางห้าดูขนาดใบก่อนนะพี่ๆเห็นปะใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะเอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอหน้าสวยจริง นะคะมาที่ต้นนี้กัน เท้าทองกีบม้าอ่ะดูรากก่อน ไม่ต้องดูอะไรอ่ะดูรากก่อนเลยนะเท้าทองกีบม้าอุ้ยต้นนี้สวยมาก ปกติกอใหญ่ๆน้องขายอยู่สี่ถึงห้าร้อยนะ อย่างนี้เราก็ห้าร้อยอัพเนาะนะประมาณสามต้นในกระถาง แต่ว่าด้วยความที่ต้นเนี้ย น้องบอกก่อน อ่าน้องทำฟอร์มกอแล้วไล่ใบใหม่นะคะ ไม่ชัวร์ว่ามีหัวไหมเพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะคะอ่ะให้พี่ๆสังเกตดูที่ใบนี้ นี่คือใบล่างสุด ใบล่างสุดแต่ใบใหญ่เพราะว่าคือตัดไล่ใบใหม่นะคะ ถ้ามันสูงไปไม่สวยน้องตัดจับตัดไล่ใบเลย และที่สำคัญคือต้นเนี้ยเหมือนเดิมมีทั้งตัวแผงและไม่แผงแล้วดูพี่ๆดู แผงเป็นใบแฉกแบบนี้สองแฉกแบบชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยอ่ะมันมีเอกลักษณ์อ่ะ
แผงละสองชัดมาก
เนี่ยเห็นปะแผงแต่ก็แผงสวยนะไม่ได้แผงขี้เหร่มีสามต้นในกระถางน้องตีให้คร่าวๆแบบนี้เนี่ยพี่ๆดูมุมนี้น่าจะเห็นชัดซ้ายมือหนึ่งขวามือหนึ่งแล้วก็ด้านในอีกหนึ่งต้นเห็นปะมียอดแทงมานะเห็นไหมนะมีสามต้นในกระถาง กอน้อยๆกอนี้น้องขอสามร้อย เท่าไหร่ดิ มันมีสามต้น แต่ต้นเล็กหน่อย
สามร้อยยี่สิบ
อ่ะสามร้อยยี่สิบบาทพอดูสีก่อนนะพี่พี่สีจริงไม่มีการปรับสีใดๆทั้งสิ้นนะคะสีธรรมชาติของน้องเลยนะคะชื่นชอบต้นไหนอ่ะลืมน้องบอกชื่อไปยังต้นนี้เท้าทองกีบม้านะคะต้นนี้เท้าทองกีบม้านะคะพี่พี่หายากมากแล้วหน้าสวยๆแบบแผงแผงก็จริงนะแต่สวยนะคะแผงมาสวยนะน้องบอกก่อนเห็นไหมแผงเป็นใบแฉกแบบนี้แต่สวยงามมากแล้วก็กัดสีเลยนะคะ อ่าสนใจต้นไหนโทรสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรได้ แอดไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบบาทไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีให้พี่ๆทุกวันนะคะส่วนพี่ๆท่านใดสั่งซื้อบอนสีโปรโมชั่นยังมีให้เหมือนเดิมนะคะแถมดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้งานให้กับพี่ๆทุกๆออเดอร์เลยนะคะส่งไปให้ทุกๆออเดอร์เลยนะคะนะแถมแถมไปให้เลยนะคะอาทิตย์นี้แหละคิดว่าน่าจะเป็นภายในอาทิตย์นี้ที่จะพร้อมจำหน่ายให้นะคะเดี๋ยวมาแจ้งราคาในในคลิปวิดีโอถัดไปอีกทีหนึ่งนะคะส่วนกระโจมอบบอนสียังมีจำหน่ายเหมือนเดิมค่ะครบเซตนะคะ ประกอบไปด้วยกระมังค่ะจุดผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางจุดผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนนะคะเหล็กกลมหนึ่งเส้นเหล็กสูงสองเส้นถุงสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบ cable tie ให้ไปเผื่อไปให้นะคะ สิบถึงสิบเอ็ด เส้นด้วยกันทั้งชุดแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะกันลมกันแมลงนะคะพักฟื้นไม้ได้ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีอย่างเดียวนะคะ หนึ่งถึงสาม ชุดแรกค่าส่งห้าสิบห้าบาทชุดที่สี่ขึ้นไปขอบวกเพิ่มชุดละห้าบาทนะคะ และถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่าบริการยี่สิบบาทเท่านั้นส่งแยกกันกับบอนสีนะคะส่งแยกกันกับบอนสีนะขนาดสูงมากๆเลยนะพี่ๆสูงเกินหกสิบเซนนะน้องตีไปสักประมาณแปดสิบเซนได้นะคะครบเซตเลยประกอบง่ายๆห้านาทีเสร็จใช้งานได้เลยใช้พื้นที่ไม่เยอะข้างล่างไม่มีแขวนด้านบนได้เลยค่ะเชือกห้อยผูกแขวนด้านบนได้เลยแต่กระถางต้องไม่หนักนะ กระถางต้องไม่หนักนะคะนะคะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์คลิปน้องด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีจ้า สวัสดีค่ะ